เกินคือแถมไงไม่เอาอ่ะ
เอาเปล่าเฮ้ยแถมด้วยเหรอ
ก็เขาอยู่มานาน
ลูกพี่มาหาละจ้ารอบสุดท้ายของปีนะครับ
สามสิบธันวาทั้งเชิงนิกนิก
เหงาไหมช่างเชิง ทำกับข้าวเองเหรอ
ผมมีเพื่อนอยู่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีเพื่อนเอาเมา วายุเด็ด
นิกมาแล้ว
ลูกนะ ชื่ออะไรเรา วายุ เรียกช่างซุป ช่างซุป อ่ะช่างซุปฝากไว้ให้แล้วกันทีนี้ช่างเลียบมายังอ่ะ
เรียบมาแล้วครับ
กลับ กลับมาแล้วใช่ไหม
ครับ
โตกับเด็ด โตเอ้ย เด็ด ของนู้นอยู่กับพ่อ โต ตัดไปก่อนรอบหนึ่งครับผมครับ โอ้
อื้อหือน่ารักใช่อ่ะถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สี่ร้อยอะไรเอ่ย สามพันเก้า ผมให้ไปสี่พันห้า มันได้เกินนี่ นะ
โอ้เกินคืออะไรเฮีย
คืออะไรโต
เกินคือแถมไงไม่เอาอ่ะ
เอาเปล่า เฮ้ยแถมด้วยเหรอ
ก็เขาอยู่มานานก็ให้ไปให้ให้ไปห้าร้อยให้ไปให้ไปกินข้าวปีใหม่
น่ารักอ่ะ โอ้ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ได้เฉพาะพวกอยู่มานานพวกเด็กใหม่ต้องรอ
เฮีย
มา
คืออะไรนะเมื่อกี้ลูกน้องต้องได้สามพันเก้า
อ่าก็ให้ไปสี่พันห้าก็แถมไปหกร้อย
แต่เฮียให้ไปสี่พันห้า ลูกน้องบอกว่าขาด
ขาดสี่ร้อย
โอ้ย
ก็ปีใหม่ไงก็คนที่อยู่มานานอยู่มาครบปี